หลังจากที่เราเดิน หลังจากที่เราเดินออกมาจากตลาดแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ เรามาเจอฝูงชนอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนู้นถึงว่าคนเหลือน้อยอยู่ตรงนู้น คนมาตรงนี้กันค่ะ ตรงนี้คือที่ไหนอ่ะ คือที่น้ำตกนั่นเองนะคะ โอ้ย เป็นตะเย็นเถอะเว้ย ท่านผู้ชมคะ เห็นเด็กๆ โอ้ยเห็นเด็กๆเล่นน้ำแล้วก็อิจฉาเด็กๆนะคะ อยากจะลงบ้าง ดูบรรยากาศนะคะ โอ้ย จะว่าไปนะคะ มาบ้านราชตั้งหลายทีแล้ว ยังไม่เคยลงจาก ยังไม่เคยลงเล่นน้ำแถวนี้เลย จริงๆ โอ้ย มันจะเปียก
ไงล่ะยังนอนอยู่
ท่านผู้ชมคะ ขอฟ้องท่านผู้ชมหน่อยนะคะ ว่าตากล้องบอกว่าให้ลงให้ลง ถ้าเกิดล้มไปนี่ทำยังไง ขอลงด้วยเด้อ มวนบอมวนบอ มวนค่ะ มาเล่นจากมือแล้ว
มาสองวันแล้วค่ะ
มาสองมือแล้ว สนุกบอคะ
<laughs> ตั้งแต่เช้ายันค่ำ
ตั้งแต่เช้ายันค่ำมาจากไสมาจากไส
เออกุดเป่งนี่ค่ะ บ้านกุดเป่งวลิน
บ้านกุดเป่งอ๋ออยู่ใกล้ๆค่ะ
จ้า
อ๋อ มาเฉพาะตอนสงกรานต์หรือว่ามาตลอด
ช่วงไม่สงกรานต์ก็มานะคะ
ช่วงพอสงกรานต์ก็มาคือกัน
ค่ะ มาอะไรล่ะวันเสาร์ ก่อนก่อนสงกรานต์ก็มา
เออ
เด็กมันชอบ
เออเด็กเด็กมาคักเนาะมาใส่บริการ โอ้โอ้โอ้
จ้าสนุกดี
เอออ่ะ ชมบรรยากาศไปเด้อท่านผู้ชมเด้อพุ่นนะโอ้ยสนุกสนานเอ้ยอยากจะไปเล่นน้ำเนาะเอาฝากอายุไว้ได้บ่ รับฝากอายุบ่คะ ฝากอายุเนี่ย ผู้ใดสิรับฝากอายุเนาะนี่ จะให้เหลือจากสิบขวบ สิไปเล่นน้ำเว้ยโอ้ยเป็นตะมวน มาจะใส่คะนี่
มาแต่บุงหวายค่ะ
เออ พาลูกพาหลานมาเล่นเล่นนะเจ้าของได้เล่นบ่
จะของเป่าหลานค่ะ
โอ้เป่าหลาน
เป่าหลาน
เป่าหลานเนาะโอ้ย มวนเนาะ
สนุกสนานค่ะเดี๋ยวมือไม่
มาแต่ใส่มาแต่ไก่บ่คะ
มาแต่บุงหวายนี่ค่ะ
โอ้ใกล้ๆนี่เนาะเออ บ่สงกรานต์กับมาอยู่แม่นบ่คะ
มาค่ะ มาหลายเทื่อแล้วนี่
ค่ะโอ้ยถือว่าน้ำตกเขานี่ได้ บริการพี่น้องประชาชนหลายเด้อค่ะเด้อถึงจะบ่แม่นสงกรานต์ก็มาใส่บริการโอ้ยเป็นตะมวนเนาะเป็นตาอยากเล่นน้ำเพลิน เปียกไปแล้วนะคะท่านผู้ชม อันบ่ได้เล่นก็ให้ได้เปียกน้อยนึงก็ยังดี นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศโดยทั่วไปนะคะฝูงชนจะมูฟจากอาคารบวรที่ไปจับจ่ายซื้อของมาเล่นน้ำตกตรงนี้นะคะเออบางคนนะเล่นเพลินค่ะลืมลูกทิ้งไว้ก็มีค่ะท่านผู้ชม ดูได้เลยนะคะ สนุกสนานกันโอ้ย คลายร้อนไปค่ะ ดีนะคะ บรรยากาศก็ไม่แดดเท่าไหร่แดดร่มลมตก ช่วงแดดร่มลมตกเป็นอย่างนี้ล่ะค่ะ เล่นน้ำสนุกสนานไป เราก็มาถ่ายบรรยากาศให้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ อันนี้ล่ะค่ะ เป็นสงกรานต์บ้านเฮานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ โอ้ย ต้อง กราบขอบพระคุณพ่อครูเลยนะคะ ที่ท่านทำแบบนี้ให้ออกมา แล้วก็ให้ประชาชนได้มาใช้บริการเล่นน้ำสงกรานต์คลายร้อนนะคะ ถ้าไม่มีตรงนี้ ก็ไม่รู้จะไปเล่นน้ำตรงไหนเนาะ ช่วงสงกรานต์ด้วย แล้วก็ถึงไม่ใช่สงกรานต์ก็ยังใช้บริการในการที่มาเล่นน้ำตกตรงนี้ได้อยู่นะคะ ก็ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากมาใช้บริการก็เปิดทุกวันนะคะ มาใช้บริการได้ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ